สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วัน
แมว
วันนี้วันคริสต์มาสครับ ดูครับวันนี้ ซานต้าน้อยไม่ไปโรงเรียนครับ ครับซานต้าน้อย อันนี้ ซานต้าปาลูมา อันนี้ ซานต้ายูฟ่าครับ นี่ครับ อวยพรหน่อยลูกซานต้าอวยพรหน่อยวันนี้วันคริสต์มาสแล้วอวยพรหน่อย
วันนี้วันคริสต์มาสและ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ผมพรไหม
ก็ขอให้
เรียนเก่งๆเรียนหนังสือ
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ โอ้ คิดไม่ออก
ผมมั่งผมมั่ง ก็ ขอให้โควิดหมดไปจากโลกนี้ครับ ประเด็นที่สำคัญเลยตอนเนี้ยนะครับ
ต่อไปปะ ขอให้ปาเรียนเก่งๆให้พ่อถ่ายคลิปเยอะๆแล้วกดไลค์เยอะๆนะครับ
โอ้โหถูกใจมากคำอวยพรนี้ อันนี้คืออะไรลูก โอนติน
ค่ะ
โอเคครับ ฝากกดจาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพ่อ เออ ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนช่องแล้วลืมเอง ช่องบักนกบริการครับ แล้วก็เพจด้วย
อย่าลืมเพจยูฟ่าห้าห้านะครับ
แล้วก็ ฝากช่อง ฝากช่องยูฟ่าครับ
ยูบ้าห้าห้า Channel ครับ
ครับผม โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย